Happy birthday to you.
โอ้ดอลลี่มาทางนี้จะได้สว่าง
Happy birthday Happy birthday
ไว้ สองคนในเวลาเดียวกัน
Day to you แล้วช่วยนำบุกร้องเพลงเนาะ
ย้อนหลัง Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you.
อธิษฐานแล้วเป่าพร้อมกันนะ ไม้ด้วยย้อนหลังวันเกิด แม่แบ่งไม้เป่า โอเคขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้แม่ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
รักทั้งสองคนไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ขอให้หลานโตมาน่ารักน่ารัก ส่วน
ทุกคนบอกว่า Happy Birthday ค่ะ ความ
เดี๋ยวเพื่อนผม
แฟนคลับบอกว่า Happy Birthday นะคะแม
แล้วอะไรคนตาแม่ไม่ได้
่ อ้าว
ไม่ได้
แม่เขาเพิ่งไปดึงหน้ามา เมย์มึงไปป้ายขนตาแม่
ฉันไม่ได้ป้ายฉันป้ายปาก
ยังไปไหนไม่ได้ก่อน แล้ววันนี้รายการเรา
ยังไม่จบแค่นี้นะคะ
จบ ไม่จบเพียงเท่านี้เราจะสมทบวันเกิดแต่ว่าไม่ได้พกตังค์สดมา เอาเท่าไหร่ โอ้ล้านหนึ่งไปละ
ร้านหนึ่งฉันขอนี่คือได้ไหม
เดี๋ยวโอนเงินให้ ของขวัญวันนี้ซื้อรถให้แล้วเอาไป 50,000
โอ้
50,000 50,000พอแล้วเพราะว่าซื้อรถแล้วแล้วก็ไม้
ย
เดี๋ยวโอนเงินให้ไม่มีเงินสด
อะไรขอฟังอยู่
ฮะ จะเอาเงินสดไปทำบุญ 30,000พอให้มากกว่าแม่เดี๋ยวไม่ได้
เออ
โอเค สำหรับวันนี้ แผนการเซอร์ไพรส์ของเราก็สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะซึ่งอร่อยปะ
อร่อย
ขอบคุณดอลลี่แล้วก็พี่ฟันด้วยนะคะที่พามาในวันนี้
หน้าป้าแดดไม่ได้เหวี่ยงนะ
ไม่ได้เหวี่ยงแต่ว่าไปทำใหม่มานะคะทุกคนมันก็เลย
หน้ามันตึง
ทางกล้อง
<laughs> เพื่อแล้ว
ตากล้องโดนละ
นี่
เราจะไปกินอุ๊ย
ซื้อเค้กมาตั้งแพงไม่กินกันหน่อยเหรอ
มาเรามาดูวินาทีที่ แม่โกโก้อยู่ไหน
เกี๊ยว
แม่โกโก้อยู่ไหนโกโก้อะ
โค้งว่าใหม่กินอะไรโค้งบ้านหมด
มาเราจะพาไปดูวินาทีที่เกี๊ยว รู้แม่พ้นจะเจอโกโก้มะ พ้นจะเจอโกโก้มะ เอาละ
เห็นเพื่อนหนูเพื่อนอะไรมาให้นะเช็ดก่อนแล้ว
ไหนโกโก้
เช็ด
ไอ้โกโก้ไม่อยู่
กรงไหนเอ่ย
มาให้นะเช็ดนี่ก่อนแล้ว
เพราะว่าโกโก้เริ่มโตแล้วแม่บอกว่าปล่อยไม่ได้นะเพราะน้องจะชอบวิ่งกรงไหนอะ กรงไหนสาว
ตรงนี้
น้องเพน
ไหนอะ
พี่ออฟพี่ออฟโกโก้อยู่ไหนอะ
ไอ้โก้ข้างหลังอะ
อุ้มไม้หน่อยได้ไหม ฝากอุ้มไม้ที
โม่โม่
วันนี้ลูกสาวแม่จะได้สเกิร์พี่โกโก้นะดีไหม ตื่นเต้นไหม
อ๋อนู่นโม่ไปไว้
จะเปิดพัดลมกันเนาะ
ตื่นเต้นมา เฮ้ย
ว้ายลูก
ระวัง เอาละ
เอาน้อง
พร้อมละ
อ๋อเขามีปลาใหม่มาแล้ว
มาแล้วพร้อมยัง
พี่ดอน พี่ดอน
ฮะ
นี่คุณซัน
อีพวกคนไม่ดี น้องรวมแล้วขำ
เราไปช่วยหลาน
โกโก้มาแล้วใส่เสื้อเหมือนกันไม่กัดกันเนาะ
ไม่มีใครช่วย
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะ
นี่เริ่มเห่าแล้วนะลง
หรองั้นเราจับกันไว้ก่อนเนาะ
โก้นี่ก็ไม่ใช่ย่อยแล้วนะเห็นอย่างนี้เนี่ย
ก็ เดี๋ยวพี่ซันจับเกี๊ยวก่อนพี่ซันจับเกี๊ยวก่อน
โก้เห็นน้องไหม จับเกี่ยวไว้นั่นดีที่สุดนะ
ก็อ้วนขึ้นแล้วนะ ก็
เอ๊ะอยากกระโดดไม่เอาไม่เอา
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ลูกเธอน่ะเอาเรื่อง
เอาแล้วไง
แต่ดันดูใส่จริงนะ
นั่นดูจะวิ่งนะ
เอออันนี้แค่เห่านะน่าจะวิ่งอ่ะนะ
โกจะกัดน้องไหม โกจะกัดน้องไหม ดูหน้าเกี๊ยว